ชัดเจนที่สุด ถึงตอนนี้ สถานะของรัฐบาลแพทองธาร ยืนอยู่บนจุดที่สุ่มเสี่ยงหลายหลายด้านครับ ถึงตอนนี้ ปรับคณะรัฐมนตรียังไม่สะเด็ดน้ำไม่คลอดออกมา
ยังไม่คลอดออกมาแล้วกัน
เลยทำให้ตัวสถานะของนายกรัฐมนตรีตอนนี้ รู้สึกจะยืนอยู่บนจุดสุ่มเสี่ยง
นี่คือตามนี้แหละฮะรออยู่ที่ว่าคลอดมาเมื่อไหร่ก็ได้อย่างเป็นทางการ
ครับ
นะเอาตามนี้แหละฮะนี่
ตามนี้แหละครับ
รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเขาบอกว่าเหมือนตรงนี้ รอใครบางคน รอใครบางคนที่เคยเป็นอดีตสวซึ่งก็มีเงื่อนไขว่า ห้ามเล่นการเมือง2 ปีแล้วเขาจะคนนั้นเนี่ยเขาจะครบวาระกันยายนนี้แหละสิ้นกันยายนนี้แหละแล้วจะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ใช่ ครบวาระ แป
พูดแบบนี้พี่โอก็รู้แล้วใคร
ลความยังไม่ไว้วางใจ
บิ๊กเขาบอกบิ๊ก
แปลความง่ายๆ
ฮะ
คนของที่ตัวเองเชื่อมั่นในเพื่อไทยเนี่ย ยังต้องรอเวลา
เขาบอกบิ๊กกอไก่อะ บิ๊กกอไก่
รู้ ไม่ต้องพูดแล้ว ปล่อยเข้าไป
ปล่อยเข้าไปอ่ะ
ปล่อยเข้าไปเดี๋ยวโยนระเบิดออกมาเนี่ยยุ่งเลย
แต่สิ่งที่น่าห่วงและทำให้ ครม.ถึงตอนนี้นะที่พูดกันเยอะสุดก็คือมท.เนี่ยมีแค่3 คน เดิมต้องมีมท.3ด้วย
มท3มท1มท2มท3และมีมท4
เพราะมีมท.1มท.2มท.3
และมีมท 4
เดิมเนี่ยคุณสุชาติชมกลิ่นเป็นมท.3คุณเดชอิศขาวทองเนี่ยนายกชายเนี่ยมท.4พี่อิมเนี่ยมท.2แต่สุดท้ายมท.3เนี่ย ถูกกลับไปที่เดิมที่กระทรวงพาณิชย์เพราะ
ใช่
มีใครบางคนไม่พอใจ ที่ระดับหัวหน้าพรรคไม่รู้เรื่อง
ยื่นเงื่อนไขบางประการที่รัฐบาลแพทองธารมิอาจปฏิเสธเพราะเสียงปริ่มน้ำครับ
นี่ โอ้โหนั่นนะฮะ
ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้นายกรัฐมนตรีพูดชัดแล้ว แพทองธารจะเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ควบ
ไปดูแลเรื่องซอฟต์พาวเวอร์
แล้วก็ครม.นี้ถ้าคลอดมาก็มี34 บวก 1ฮะ
34 บวก 1
ก็คือ35เลยฮะ เว้นหนึ่งตำแหน่งฮะ
ปัญหาคือตกลงนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ย อายุสั้นหรืออายุยาวใน
ก็ต้องดูว่า
ฐานะของครม.
จะอยู่สั้นหรือยาวเนี่ยก็ดูว่าเผชิญเรื่องอะไรบ้าง การปรับอันแรกเลยการปรับครม.ที่ไม่ตอบโจทย์ประเทศ
อันนี้ดับความหวังของประชาชนมันจะทำให้รัฐบาลเนี่ยเดินหน้าไปลำบาก
คือถ้าปรับครม.แล้วเนี่ยยึดกระทรวงมหาดไทยมาแล้วเนี่ยตามที่คนคาดหวังว่ากระทรวงมหาดไทยเนี่ยจะทำงานลงไปถึงรากหญ้าประชาชนแก้หนี้ยาเสพติดต่างๆเนี่ยถ้าได้มาแล้วเนี่ยทำไม่เป็นเนี่ยคนจะนึกถึงอาหนู
ใช่
นั่นแหละปัญหาตรงนั้นแหละครับ
ต่อมา
ครับ
ปัจจัยอื่น
คลิปเสียง
คลิปเสียงลุงกับหลานกับฮุนเซนเนี่ยเรื่องอาณาเขตดินแดนเนี่ยมันลากยาวไปและจะมีหลากหลายมิติและรุนแรงมากขึ้น อันนี้มันก่อตัวแล้วนะพี่วีสัปดาห์หน้าเขาจะประชุมกันอีก
ใช่ไหม
กับดักนิติสงคราม วันที่1เนี่ยทั้งพ่อทั้งลูก พ่อเนี่ยโดนชั้น
ครับ
14ลูกกรณีคลิปไปลุ้นกันที่ศาลรัฐธรรมนูญ
โอ้นี่หนึ่ง ฉากทัศน์แรกรับหรือไม่รับ แต่ส่วนใหญ่แล้วในเวลาองค์กรอิสระอย่างนี้เขาจะรับ
วุฒิสภายื่นเนี่ยรับ
ผู้ที่ โอกาสรับได้สูงมาก
ใช่
คำถามต่อไปรับและหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
นี่ไง
เขาบอกโอ้โหน่าระทึกเอาเป็นว่า
ตอนนี้รอสัญญาณ
นี่ โอพูดไปเดี๋ยวชี้นำศาลเอาเป็นว่าระทึกในฤทัยยิ่ง <laughs> ระทึก
แปลความว่าตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำ ใจเนี่ยตุ๊บตุ๊บต่ำต่ำครับนี่เรื่องหนึ่งต่อมาเรื่องแปลญัตติงบประมาณ
โอ้เนี่ย
144ครับ
จำมาตรา
อันนี้ละล้างยวงเลย
แล้วทุกคนศึกษามาตรา144เดียว อัน144เนี่ยเขาบอกเป็นรัฐประหารเงียบมากนะเพราะล้างทั้งฝ่ายบริหาร
ใช่
ฝ่ายนิติบัญญัติทั้งสวสสและการมาธิการด้วย
เนี่ยที่มันจะลากกันไปอยู่เนี่ยครับ
ก็บอกถ้าจะเปลี่ยนและมาถ้านำไปสู่มาตรา5เนี่ยไอ้ข้อนี้แหละ 144นี่แหละ
เพราะนี้แหละครับ น่ากลัวที่สุดคือนิติสงครามครับไม่ต้องใช้กำลังทหารแต่เปลี่ยนประเทศไปอีกโฉมหน้าหนึ่ง
เป
ต่อมา
ลี่ยนปกครอง
ใช่ ตอนนี้ปปช.ตั้งเรื่องอยู่แล้วพี่วีคลิปเสียงนายกเสนอบอร์ดชุดใหญ่ภายใน10
ครับ
วันเนี่ย
เร็วมากเลยนี่น่าจะครบใกล้ครบแล้วนี่ใช่ไหม
ม็อบมวลชนก่อตัวเนี่ยตอนนี้กลายเป็นตัวเตะตัดขารัฐบาลแพทองธารทุกเวลาเลย
ใช่ครับใช่ครับ
พายุภาษีนำเข้าสหรัฐอเมริกา
ตอนนี้ท่านรองพิชัยชุณหวชิระเดินทางไปสหรัฐแล้ว แต่ถ้าเกิดสภาเรามีปัญหาอะไรขึ้นมาเนี่ย ลำบากนะเพราะมัน
พี่วีดูนะ ภาษีสหรัฐอเมริกาอย่าทำไปเล่นไปเจรจาความรอบนี้
ครับ
สมมุติกลับมาแล้วได้แต่ผิวเผินนะ
ครับ
เป็นจุดอ่อนรัฐบาลอีก
ใช่
ได้กลับมามากก็จะเป็นจุดแข็งของรัฐบาล
มีหน่วยงานของ ทางการของเราเองประเมินผลกระทบจากไอ้ภาษีทรัมป์เนี่ยถ้าทำไม่ดีเราจะเหลือ 0.8 GDP นะ
ฮะ
0.8 และสุ่มเสี่ยงจะติดลบด้วยซ้ำไป
แล้วเป็นแบบนั้นจะเป็นจุดอ่อนหรือจุดแข็งของนายกแพทองธาร
อันตราย จุดอ่อน
เห็นไหมล่ะ
ครับ
ต่อมาเรื่องอะไรที่ถาโถมเข้ามาใส่รู้ไหมเรื่องราคาน้ำมันก๊าซจากสถานการณ์ความตึงเครียดของโลกและช่องแคบฮอร์มุส
โอ้นี่นะ
นี่แหละเหนื่อยเลย
นั่นคือประเด็น ที่จ่อนายกอยู่
ตอนนี้รัฐบาลแพทองธารเจออุปสรรค
สี่มัด เอาสี่อุปสรรคแล้วกันขมวดให้เห็นว่ามันมีอะไรบ้างนะหนึ่งเรื่องของอันแรกเลย เรื่องของนิติสงครามว่าไปแล้วเมื่อกี้มีดูสิ11119ไอ้นี่เรื่องของขาดคุณสมบัติ
ไอ้นี่เรื่องไกลยื่นอันนี้ศรีสุวรรณ
ไอ้นี่เรื่องของจริยธรรม
ยื่น
โอ้นี่
นี่ประธานสวยื่นเรื่องมาตรฐานจริยธรรมเช่นเดียวกันครับ
แล้วก็มีเรื่อง144ด้วย
กับดักเหล่านี้เดินหน้าไปสู่การ มัดแข้งมัดขารัฐบาลแพทองธารครับ
ครับนี่พรุ่งนี้ไง
ลุ้นกันอย่างเงี้ยพรุ่งนี้1 กรกฎาคมเนี่ย หมู่หรือจ่าพี่วี
มูหรือจะ ต้องถามนายกว่าพรุ่งนี้ มีความกังวลมากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ต้องปล่อยให้เป็นตามกระบวนการนะคะ ถามว่ากังวลไหมก็มีความกังวลค่ะ ก็พยายาม ทำเน้นในเรื่องของ process ของการทำงานก่อนนะคะ ไม่อยากให้มันสะดุดเพราะว่าอย่างที่ถามมาเนี่ยก็มีในเรื่องของกำแพงภาษีด้วยนะคะ ในเรื่องหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเจรจากับต่างประเทศที่ค่อนข้างเยอะ นะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จริง ๆ ก็ไม่อยากสะดุดเรื่องนี้นะคะ อยากทำให้มันดี
อ๋อต้องรอลุ้นพรุ่งนี้
เห็นไหม นายกเนี่ยพูดชัดนะอันนี้ตอบตรงที่สุดถามว่ากังวลไหม นายกบอกว่ากังวล
ครับ
เพราะกลัวว่าทุกอย่างจะสะดุดครับ
อันที่หนึ่งไปแล้วนี่สงครามอันที่สอง
นี่
เศรษฐกิจตกต่ำ
เห็นไหมล่ะ
ไอ้เศรษฐกิจที่น่ากลัวมาก
น่ากลัวครับเพราะมันทำ
เรื่องการแก้หนี้ก็ยังไม่คืบหน้า
พี่วีดูความเชื่อมั่นนะ
ถูก
ความเชื่อมั่นตอนนี้นายก ความเชื่อมั่นสุดต่ำมากที่สุด
ใช่ครับ
เท่าที่มี พรรคเพื่อไทยแบรนด์พรรคเพื่อไทยตกต่ำไหม
ตกในไม่เคยแบบนี้มาก่อนคือตอนมีนา68อ่ะนายกอันดับหนึ่งนะอันดับ31และพอมาตอนเนี้ย
ตก พอมาตอนนี้คุณดูสิ
โอ้โหอันดับ 5
นายกยอมรับว่านั่นคือภาพสะท้อนจากประชาชนที่ ส่งสัญญาณออกมาถ้าไม่ปรับตัวไม่เร่งมือการทำงาน
ครับ
เจอภาวะเศรษฐกิจตกต่ำด้วยโอ้หนักหน่วง
โอ้นี่ แรงต่อต้านนอกสภาการชุมนุมเมื่อวันที่28มิถุนาที่ผ่านมาก็สะท้อนให้เห็นว่าเนี่ย แนวร่วมในการชุมนุมมาก พอสมควร อย่าประมาท
อย่าประมาทประมาทไม่ได้เลยคุณดูประชาชนมาสิ
ครับ
นะเป็นการมาท่ามกลางพายุฟ้าฝนด้วยนะพี่วี
ใช่ นั่นแหละดิ
ต่อมาเจอกับดักเรื่องอะไรที่เป็นอุปสรรคเกมในสภา
เกมในสภาเสียงปริ่มน้ำและก็ฝ่ายค้าน น้องใหม่ กำลังรวบรวมรายชื่อจะยื่นอภิปราย
ใช่
ไม่ไว้วางใจ151ซึ่งถ้าถามพรรคประชาชนนั้นก็ไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้นในแบบรวดเร็วหรอกอยากใช้เวลานิดหนึ่งเพราะ151เนี่ยเป็นแบบอาวุธที่ทรงพลังแต่ภูมิใจไทยกะเปิดสภาวันที่3เนี่ยจะระดมเสียงเลยให้ได้99เสียงฮะเพราะอะไรครับ1ใน5ของสสที่มีอยู่สสที่มีอยู่ในสภา495 1ใน5ของ495คือ99ตอนนี้ ต้องการเท่าไหร่11ทำไม11ภูมิใจไทย69พลังประชารัฐ
19
19จริง20คนหนึ่งปันใจไปกล้าทำแล้วแต่ชื่อยังอยู่นี่เรานับ 19แล้วกัน
ไปอยู่โน่น รวบ
ขาดอีก11เสียง 11 เสียงโอ้โห
11 เสียง
หาได้ไหม
หาพอบอกว่าหลังจากนี้นะคุณผู้ชม
<laughs> ครับ
เชื่อ พี่โอเถอะ
มือทองเลย
มือจะเป็นทองคำ
<laughs> มือทองคำเลยเหรอ
มือจะเป็นทองคำแล้วเกิดปฏิบัติการอีกระลอกหนึ่งก็คือการเมืองว่าด้วยเรื่องกล้วยครับ
แล้วที่ปปช.สอบไปครั้งก่อน
สอบเนี่ย 46
สอบใครนะ ไอ้นั่นเคส
เคสฤาษีเลี้ยงลุงนี่แหละเลี้ยงกล้วยกันนี่แหละ
กล้วยเลี้ยงกล้วยเลี้ยงกล้วยสมัยซักฟอกลุงตู่ใช่ไหม
สมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ใช่สองห่วง
โอ้
ห่วงแรกคือหนุน ห่วงที่สองคือรัฐประหารเงียบลุงตู่
จะไม่สำเร็จ
แต่ไม่สำเร็จกล้วยตั้งแต่3 5 7ตอนหลัง7
อ๋อและปปช.ก็มีข้อมูลหลักฐานว่าใครรับกล้วย
ใช่
ในการโหวต
ใช่
โอ้โหนี่
มีด้วยนะว่าพรรคพลังประชารัฐแค่ไหนพรรค ไอ อีกพรรคหนึ่งยังไง
นะ
นะมีเงินโอนไปจาก บัญชีของที่ปรึกษาด้วย
เพราะฉะนั้นพอเคสแบบนี้ปปช.สอบ ที่เคยรับกล้วยครั้งก่อนในการโหวตเนี่ย
ใช่
มาครั้งนี้พอจะโหวตอะไรอย่างเนี่ย
โอ้โห
แต่ละคนคิดหนักพอคิดหนักไปเลยฮะคิดหนักราคามือก็สูงสิ
ใช่ ถูก
เพราะมีความเสี่ยงเพิ่มเพราะนั้นใครที่บอก357เนี่ยอาจจะไม่มีแล้ว
อาจจะเป็น11 38ไปเลย
11 22 38
<laughs> เพราะฉะนั้นเส้นทางของรัฐบาลแพทองธารหลังจากนี้นอกเหนือจากเจอมรสุม ว่าด้วยเรื่องความเชื่อมั่นเสียงที่ปริ่มน้ำยังเจอกับดักในข้อกฎหมายที่ต้องอาศัยมือและมือจะเป็นทองคำครับ